มะม่วงยักษ์พี่น้องอือหน่วยใหญ่กว่ามืออย่างนี้อ่ะ Ready to eat พะนะเฮ้ยดูอันนี้ดูพี่น้อง ลูกอย่างใหญ่อืมโคตรใหญ่อ่ะ ยังกับมะละกอ มันใหญ่มาก สตรอเบอรี่ยั่วยั่วจ้าทุกคนมากินสตรอเบอรี่กันนะคะ ทุกคนจ๋าแดงฉ่ำมาก มาเด้อพี่น้องสตรอสตรอเบอรี่ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเด็ก
สตรอเบอรี่
ภาษานอตเขาว่าไง
เอ่ออยู่ปะ
ภาษาอังกฤษล่ะ
เอ่อสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อันนี้ซื้อมามาก็เริ่มจะช้ำแล้วค่ะทุกคนต้องรีบกินนะคะนะสตรอเบอรี่ถ้าเราซื้อมาไว้นานมันจะเน่าค่ะทุกคนเรามากินกันเลย มากินกันเลยค่ะ นั่งตรงๆหน่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมากินสตรอเบอรี่ลี่ลี่อ้าว
อุ้ยสเน็กเอาลูกใหญ่เลยนะ นี่สตรอเบอรี่นี่
หวานเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยวเหรอ
อื
อร่อยไหม
ม
มันจะฟินมากนะดูหนาฟินมาก
บาย